สวัสดีค่ะทุกคนแตงกวานะคะ วันนี้ก็จะไปทำงานสักลายกันอีกแล้ว ช่วงนี้คือมีงานทุกวันเลย โอเค ก่อนอื่นขอโปรโมทร้านสักตัวเองก่อนนะคะ คือเราทำร้านสักกับพี่เพียวนะคะ ชื่อร้านว่ากลมกล่อม tattoo studio ค่ะ ก็ทำได้ทุกสไตล์นะคะ คือตอนนี้แบบว่า มีโปรถึงสิ้นปีนี้นะทุกคนก็คือแบบรีบมาสักกันไวๆเลย แล้วก็ปีหน้าจะปรับ rate ขึ้นไหมเล็กน้อย โอเค วันนี้นะคะเราจะสักลายให้กับน้องแป้งเป็นลูกค้าเก่าเรานั่นเอง ตอนแรกกับน้องสักไปตรงสีข้างเป็น cyber securitism แล้วก็วันนี้บอกว่าจะมาแบบเอาไว้ตรง หน้าแขนเป็นแบบไซเบอร์เหมือนกัน แล้วก็ได้ลายมาแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูน้องแป้งสักวันนี้กันนะคะ กับช่างแตงกวาเองค่ะ เดี๋ยวให้ดู outfit วันนี้ก่อน คือวันนี้แต่งหน้าแล้วแบบรู้สึกว่า คือมันเข้ากับเพลงแบบ Winter Dream มาก คือ feel แบบ Winter Dream อะคือแบบว่าลมเย็นๆ ตอนเช้ากับแบบแล้วคือหน้าแบบว่ามัน set up มากอะทุกคนแบบว่า แบบ เวลาอากาศหนาวแต่งหน้าแล้วมันแบบไอ้นี่เนาะ มันแบบว่า มันเลิศอะคือมันหน้ามันแบบว่าแบบไม่เหงื่อไม่อะไรอะเนาะ อันนี้ก็คือ outfit วันนี้นะคะ ก็เป็นแบบเสื้อเท่ๆเลยเหมาะกับแบบงานวันนี้มากอะกับกระโปรงยาว กระโปรงยาวเลย โอเคทุกคนก็แบบว่า วันนี้เราตื่นเต้นมากเป็นสไตล์งานหนึ่งที่เราชอบนะ เราก็เองก็มีตรง lower back เหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ อาจจะเคยเห็นมันผ่านมาบ้าง ตรงนี้ นี่ เราก็ชอบแบบงานแนวๆนี้เหมือนกัน อันนี้ซื้อแบบมาจาก ZZZ Tattoo นะคะ แล้วก็สักกับ ช่างที่รามเนาะ โอเค ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะเปิดหลอดยาชาขวดใหม่ให้น้องแป้งด้วยของเราเอง แล้วก็แบบหลอดเนี้ยซื้อมาแพงมากแบบ800-900เลยอะแบบตอนนั้นทำกัดฟันซื้อมา แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการสักของวันนี้กันนะคะ ทุกคน ต้องปังแน่นอน ไม่เชื่อ ประตูแล้ว เดี๋ยวมาจัดของรอน้องแป้งมากันเนาะ โอเค ทุกคนถึงที่สตูแล้วนะคะ เดี๋ยวมาจัดของเตรียมน้องแป้งมาทำไมของมัว เตรียมลูกค้ามาวันนี้ก็ แสงน่าจะน้อย <laughs> วันนี้ก็เอายาชามาด้วย เครื่องสัก ใช่ ก็สัก โอเคค่ะ มากัน ทำของเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนก็อันนี้สีดำเนาะเครื่องสักพันเรียบร้อยแล้วเข็ม ยาชาแล็บ ทุกสี โฟมล้างถุงมือเดี๋ยวรอลูกค้านะคะ กำลังเริ่มลอกแล้ว มีลายที่2แผลเก่ายังไม่หายเลย <laughs> อันนี้วันนี้เราใช้ยาชานี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันให้น้องแป้งคนเทสคนแรกเลยนะคะว่าแบบจะเป็นยังไงโอเคก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงกันค่ะ
โอเค เนอะอะไรแนวเนอะ
ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน น้องแป้งรีวิวสักไอตัวไซเบอร์ครั้งแรกตรงสีข้างให้หน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงพี่ต้องการสักเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
โอ้ยโอเค ปังมากค่ะเดี๋ยวเรามาดูลายนี้กันต่อนะคะ
เจ็บไหมคะน้องแป้งชาไหมมันก็ชาแต่ว่ามันแค่จี๊ดๆชากว่าไอ้ตัวเดิมไหมคะได้อยู่นะคะแต่ว่าพอจี๊ดๆได้จี๊ดๆน้องพี่ไม่เคยสักแผลตรงนี้มาก่อนเลย เพราะว่าปกติไอ้นี่สักไอ้นี่ค่ะจะใช้ยาชาชา ไม่ไหวนะบอกพี่นะว่าแบบว่าเหนื่อยเหนื่อย วันนี้เราก็ยาวไปเหมือนเดิมแก้ชีวิตแหละ ไอ้งานนิ้วอะไอ้พี่ชายพี่ไอ้ไม่ใช่แบบญาตินะแต่ว่าเป็นอะไรนะเพื่อนลูกชายของเพื่อนแม่พี่ ลงทุนไป100ได้จักรยานคุ้มนะ พี่ไปเมื่อไหร่พี่ไปช่วงไหนมาไปหลังเลิกงานนะคะหลังจากทำอะไรเสร็จหลังจากเสร็จตอน ประมาณทุ่มกว่าไอ้น้องแป้งทุ่มกว่าคนเยอะมากเสียงดังเสียงดัง เสียงดังถึงบ้านน้องแป้งไหมงานนิ้ว มีแต่ดนตรีอะไม่ใช่ดนตรีใช่ไหมเสียงดังถึงบ้านพี่เลยบ้านพี่อยู่ไกลๆ อยากไปจบอีแต่ก็กลัวได้เกลือแบบไอ้นะป้าพี่อยากจะเป็นกรรมการแต่ว่าแกบอกว่าแบบ
<laughs> บ้างคะภาพรวมวันนี้เจ็บไหม
ก็แสบๆนิดหน่อยอืม
แสบๆใช่ไหมคะ สวยมากเลยเข้ากับตัวเองมากอะจริงๆเดี๋ยวเขากระจกให้ดู อาบน้ำแต่ว่าอย่าถูสบู่ตรงนี้แล้วก็แบบคือให้น้ำสบู่อะไรไหลผ่านได้ปกติเลยค่ะแต่ว่าตัวเองอย่าทาครีมตรงนี้นะแบบว่าเว้นไว้ คนวันนี้เราทำงานเสร็จตอน 4 ทุ่มครึ่ง เพิ่งได้กินข้าวเย็นนะคะ น้องมาม่านั่นเอง กับ นี่ เต้าเผือกแต่ยังไม่เคยกินเลยคิดว่าน่าจะอร่อยนะเมื่อลองอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ ลองซื้อมากินคือเราชอบกินน้ำพริกเห็ดอยู่แล้วเนาะอร่อยมาก แซ่บอีหลี โอเคทุกคนวันนี้เราแบบทำงานสักไปทั้งหมด3งานพี่เพียว2งานคือร้านเราปังสุดๆฝากร้านด้วยนะคะทุกคนมาเจอกันตอนแบบสภาพแบบหมดสภาพมาก ทำงานเยอะมาก ขอบคุณค่ะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ Have a nice day แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ มั่ว